สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 140,000 กิโลเมตร อาการเครื่องสั่นควันขาวเร่งไม่ขึ้น เตรียมตัวซ่อมหัวฉีดครับ ในรถยนต์ Ford Everest 3.2 ครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกครับ คันนี้นะครับ Ford Everest 3.2 ครับ ใช้งานมา 141,131 กิโลเมตรครับ มีปัญหาดังนี้เลยครับ สิ่งที่เราเห็นเลยก็คืออาการควันขาวนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขาวตลอดเวลานะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเลยก็คืออาการสั่นครับ โดยเฉพาะตอนรอบเดินเบา แล้วก็เวลาที่เราเร่งเครื่องยนต์ครับ เร่งเครื่องยนต์หัวคันเร่งนี่นะครับ จะสะดุด เรามาดูค่าการฉีดของหัวฉีดกันนะครับ Service to Fuel Multiply for Cylinder นะครับ ทั้ง 5 สูบเลย ก็ปรากฏว่าเราพบความผิดปกติครับ โดยเฉพาะสูบที่ 4 นะครับ ค่าเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าสูบอื่นครับ ถึงแม้จะไม่มีนะครับไฟ DTC หรือไฟ Engine Code โชว์ก็ตามนะครับ ขั้นตอนแรกของการแก้ไขระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เราจัดการล้างระบบหัวฉีดครับ แบบ Super Deep Clean นะครับ โดยการต่อตรงนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องนะครับ ดันน้ำยาทำความสะอาดเข้าไปนะครับทำความสะอาดระบบหัวฉีดทั้งระบบเลยครับ ก่อนที่เราจะทำการ service หัวฉีดครับ และนี่ก็คือหัวฉีดนะครับที่เราต้องถอดออกมานะครับ ตรวจเช็คครับว่ามีอะไรที่ผิดปกติบ้างนะครับ บริเวณปลายหัวฉีดจะเห็นไหมครับว่ามีคราบเขม่าเกาะนะครับ อยู่เป็นจำนวนมากเลยครับ โดยเฉพาะสูบที่ 4 นะครับ อันนี้นะฮะสูบที่ 4 มีเขม่าเกาะนะครับ สอดคล้องกับค่าที่เราอ่านได้จากเครื่องมือนะครับ ในการตรวจเช็คค่าเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะ service ครับ ต้นหัวฉีดก็ถือว่าปกตินะครับ ไม่มีอะไรผิดปกติอะไรนะครับสำหรับการ service นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำเอาหัวฉีดเซตนี้นะครับ โดยเฉพาะสูบที่ 4 เห็นไหมครับว่ามีเขม่าเกาะสูงมากเลย ก็แสดงว่าเกิดการรั่วแน่นอนครับ แต่จะรั่วบริเวณแหวนรองหัวฉีดหรือปลอกหัวฉีดนะครับ เราต้องตรวจสอบกันครับ โดยใช้แท่นทดสอบนะครับ ที่มีความสามารถในการตรวจเช็คอย่างละเอียดครับ นี่นะฮะหัวฉีดของ Ford Everest 3.2 นะครับ หลังจากนั้นเราทำการยกนะครับ หัวฉีดโดยใช้เครื่องกดนะครับ ภายนอกก่อนนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าหัวฉีดแต่ละตัวนะครับ มีค่าการฉีดดีไหมนะครับ เบื้องต้นมีค่าไหลกลับเป็นยังไงบ้างสำหรับต้นหัวฉีดว่าจะต้องซ่อมหรือเปล่านะครับสำหรับปลายชุดนี้ตามหลักแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำการแก้ไขครับ เพราะว่ามันมีความผิดปกตินะครับ เบอร์ 0019 นะครับของ Continental นะครับ หัวฉีดของ Ford Everest นะฮะนี่นะฮะเราทำการตรวจสอบทั้ง 5 หัวเลยนะครับสำหรับภายในหัวฉีดแล้วก็ชุดปลายหัวฉีดครับที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ถึงแม้ระยะการใช้งานเพียงแค่แสนต้นๆนะครับ แต่ว่าเพื่อความแน่นอนนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับเราจะต้องทำการใช้งานได้อีกยาวนานครับ เราทำการจัดการเปลี่ยนปลายหัวฉีดเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการนำขึ้นแท่นทดสอบนะครับ เพื่อจะวัดค่าการฉีดนะครับ ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ไหมนะครับสำหรับระบบหัวฉีดนะครับ แล้วก็ชุดหัวฉีดชุดนี้นะครับ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ไม่สามารถที่จะ ซ่อมนะครับโดยใช้ความรู้สึกนะครับได้นะครับสำหรับหัวฉีดรุ่นนี้นะครับซึ่งมีความละเอียดมากครับสำหรับค่าการยกนะครับของตัวหัวฉีดนะครับของตัววาล์วต่างๆภายในนะครับซึ่งจะต้องมีเครื่องมือพิเศษในการทำการปรับตั้งนะครับระยะยกต่างๆระยะชิมต่างๆภายในหัวฉีดครับซึ่งมีผลนะครับซึ่ง เราทดสอบหัวฉีดต้นเก่านี่ครับก็ปรากฏว่ามีความผิดปกติมากนะครับทั้งการฉีดสูงสุดนะครับทั้งการฉีด ในช่วงการสตาร์ทนะครับก็ผิดปกติเราก็จัดการทำการเปลี่ยนปลายหัวฉีดครับแล้วก็เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดไปเลยนะครับสำหรับการนำมาติดตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ก็พร้อมติดตั้งแล้วครับเราจะทำการติดตั้งกลับเข้าไปนะครับโดยเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะครับ แล้วก็ตรวจสอบจุดอื่นๆนะครับว่ามีชิ้นส่วนอะไรที่ผิดปกติไหมอย่างเช่นตัวท่อน้ำมันไหลกลับนะครับตัวกิ๊บล็อกนะครับหัวฉีดต่างๆนะครับแล้วก็ทำการ ติดตั้งกลับนะครับโดยการขันนะครับ ประกับล็อกหัวฉีดนะครับด้วยประแจปอนครับตามค่ามาตรฐานนะครับที่โรงงานกำหนดเลยนะครับสำหรับหัวฉีดทั้ง5สูบนี้นะครับเราจะทำการประกอบนะครับและก็พร้อมทำการสตาร์ทครับ เราติดเครื่องสตาร์ทนะครับเพื่อทดสอบการทำงานครับว่าใช้งานได้ไหม เสียงการทำงานของเครื่องยนต์ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับเดินนิ่มเลยนะครับแตกต่างจากตอนแรกนะครับที่มีปัญหานะครับเราทำการแก้ไขหัวฉีดทั้ง5หัวแล้วครับ อยู่ในชุดเดียวกันนะครับซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จำเป็นที่จะต้องทำการ service ถึงแม้จะเสียแค่หัวเดียวนะครับหรือ2หัวก็ตามนะครับเราจำเป็นที่จะต้อง service หัวฉีดทั้งเซตครับ และนี่ก็คือค่าการฉีดณปัจจุบันนะครับหลังจากที่สตาร์ทนะเราจับค่าสูงสุดแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าค่าการทำงานกลับมาดีขึ้นอย่างชัดเจนครับถึงแม้จะไม่เท่ากันนะครับเป็นช่วงเริ่มต้นของการสตาร์ทนะครับแล้วหลังจากนี้ระบบ ECU ก็จะทำการ learning นะครับแล้วก็ปรับการฉีดให้สมดุลครับสำหรับการซ่อมหัวฉีด Ford Everest 3.2 ที่เป็นระบบ piezo injector นะครับสุดท้ายเราจัดการ flushing เครื่องยนต์นะครับพร้อมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับเพราะหลังการ service หัวฉีดนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำการล้างเครื่องยนต์แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ครับโอเคเรียบร้อยครับโอเคกลับบ้านได้ครับขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับและใน EP ต่อไปนะครับเราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเกี่ยวรถยนต์สามารถติดต่อพวกเราได้เลยครับ